ทีมงานของสารพัดช่างเบิกฟ้านะครับในนามของกองยาวศิษย์หลวงตาลิศ
หลวงยาว
คุณอภิรมย์ทองเฉลิมผู้ให้การสนับสนุน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปนะครับโอ้ที่รี่นะครับ
ธรรมดาบั้งไฟติดฐานมันก็ต้องมีโยมมีไหวแน่น้อยนึง ฐาน
ไปนะครับ เริ่มโยกโยกโยก
เริ่มโยกเริ่มเบรก การว่างหางเริ่ม
ทางดี
บนฐานมันจะติดกัน ติดอาญะ วันยังกินบางๆนะครับ
อืม
ร้อยผ่านไป วันยังกินบางๆ
เข้าพรรษา
โอ้มันพาไป มันพาไป มันเลยไป โอ้ย จะแมน เบิดมือเครื่องบังขึ้นไปก็ว่างหางได้เสยนะครับ
อัมพวัน FC นะครับบั้งอยู่ทางสีทายมาแต่ปุ่นต้น
บ่ยังหรอก
ติดฐานเป็นเครื่องบังบ่ไหลนะครับ
บั้งนี่ที่
ของเขาดีจริงๆ
ของเขาดีจริงๆ
150ผ่านไป
150ผ่านไป
เบิด พี่น้องไฟดำถึงจะเบิดพี่น้องจ้างตำมือเนี่ย
ลงบอกไก่นะครับ ย้อนกลับมาหาพี่หาน้อง180ผ่านไป
180พัน
เอาปืนแฟนบันเทพี่น้องแฟนบันเทนะครับปืนพ่อกันโยอ่างหนองผือสเตเดียมนะครับ ทางอำเภอพนมไพรนะครับปืนนะครับ จะแด่เมืองมหาสิ่งมงคลราศีกติลอยฟ้ารวมพบการ
แสดงว่า
เป็นรูปลักษณ์รูปแบบของสนามเดี๋ยวรายการบั้งไฟจะแจ้งให้พี่น้องรับทราบ
บ่ไปสำโรง แม่นบ่ คือว่าสิไปวันที่1ที่2อยู่สำโรงบ่แม่นบ่
210 คะแนนผ่านไป
เพราะว่าสำโรงเนี่ยมันใกล้สนามบินโพด40 โลนึง
อุ้ยแฟนทางต่ำหลงทางนะที่บอกทางเพื่อนนะ
น่าจะย้ายมาจูดอยู่หนองผือนะครับวันที่1ที่2นี่ เดี๋ยว รอประกาศอย่างเป็นทางการ
ตำแหน่งหางคิ้วขาวลาดบางๆ ปวดหัวเนาะ
เดี๋ยวสิขันให้เราไกลไว้ยะ
สี่ทางสุด
ลงตะวันเนี่ย
สี่ทางสุด
เอ๊ะ ให้มันถึงใจเพิ่น
ตัวในปืนขาวบางๆนะครับ
อยู่สูงอยู่เดี๋ยวนะ
พี่น้อง
โอ้นี่ดิ
ที่มาจากทางอำเภอกุดชุมนะครับวิ่งไปถึงหน้าที่ว่าการอำเภอให้ท่านเลี้ยวขวานะครับ สอยสอยพี่น้องฟังสอย
สารพัดช่างนะครับศิษย์หลวงตาฤทธิ์กองยาวนะครับ กองยาว
พี่น้องแฟนบันเท ก็จัดไพ่ดำ บัดเพจของลูกของคำเบาดีเบาดี9 บาทค่าสอย300 กับ 10 คะแนนผ่านไป
แม่นบ่
ดังละ พี่น้องแฟนทั้งเสียเฮา
อดทนและอดทน
เอ้ยติดฐานกับติดฐานดี
เรื่องบัง
เบิ่งเป็นล่องที่หลัง30ผ่านไป
ญาติเทวดาบ่ได้ลงนะครับเอื้องไข่
มึงจะเสียบเท่าไหร่เอ้ยลงมาปกตินะครับคันมันมาเสียบตอนนี้มันสิคือการย่อเย้ยกัน ลงมาดีๆ มันขามแล้วกันมันขามไปซะอย่ามาเสียบย่อเย้ยกันเถอะ พักละ60กับพานแล้ว ตามลงมา ตึง365
365